ลำดับที่ 9 ลำดับที่ 9 นะครับ โรงเรียนบ้านเขื่อนเขื่อนศึกษาคารนะครับสปปมหาสารคามเขต 3คุณครูว่าที่ร้อยตรีวิวัฒน์ค่ามาก
สู่การปฏิบัติ โดยมีผลการดำเนินงานที่เป็นปรากฏชัดเจนตามกระบวนการของ PDCA โดยใช้กิจกรรมตามหลัก 6 กิจกรรมหลักของหลักสูตรนะครับ โดยมีการดำเนินงานจัดกิจกรรมให้เด็กได้เรียนรู้ผ่านลงมือการปฏิบัติจริงนะครับ และส่งเสริมเด็กปฐมวัยมีพัฒนาการครบทั้ง 4 ด้านอย่างสมวัยครับ การใช้ทรัพยากรนะครับ โดย ตัวผมเองนะครับมีการใช้ทรัพยากรและงบประมาณที่มีอยู่อย่างเหมาะสมคุ้มค่า สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนและใช้สื่ออย่างเหมาะสมกับวัยพัฒนาการของเด็กปฐมวัยนะครับ เพื่อให้เด็กเกิดทักษะการเรียนรู้คุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริตครับ ผลการดำเนินงานตามวัตถุประสงค์นะครับ ผลการพัฒนาทักษะชีวิตเด็กปฐมวัยในการจัดประสบการณ์เรียนรู้ทั้ง 7 หน่วยการเรียนรู้พบว่าเด็กปฐมวัยชั้นอนุบาล 3 มีผลคะแนนค่าเฉลี่ยอยู่ในภาพรวมที่ 20.13 ซึ่งอยู่ในระดับดีคิดเป็นร้อยละ 95.78 นะครับ 2 พัฒนากระบวนการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัยให้มีการจัดประสบการณ์เรียนรู้ พบว่าคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 5 ประการของโรงเรียนสุจริตมีค่าเฉลี่ยโดยรวมอยู่ที่ 2.60 คิดเป็นร้อยละ 86.78 ครับ ต่อไปนะครับ
ครู
กำลังรอฟัง
ชมเชยอันดับหนึ่งได้แก่ นางกันนิกาพัฒนนิติศักดิ์ค่ะครูโรงเรียนบ้านเม็กดำสปปมหาสารคามเขต2ค่ะ
เชิญครับ ยินดีด้วยนะครับ
ค่ะรางวัลชมเชยอีกรางวัลหนึ่งนะคะ ได้แก่
เดี๋ยวค่อยคุยกันนะ
นายอนันต์ต้นสวรรค์ค่ะ ครูโรงเรียนชุมชนบ้านโพตากสปปสกลนครเขต3ค่ะ
สกลนครครับ
แสดงว่าเธอได้โล
เสื้อนี่มีจำหน่ายเพิ่มไหมครับแจ็คเก็ตนี่เท่มากเลย
น่าจะมีนะคะติดต่อรับ
ครับ เสื้อโรงเรียนสุจริตนะครับ
ติดต่อซื้อได้นะคะ
ครับ
ต่อไปค่ะเป็นโล่รางวัลพร้อมกับป้ายรางวัลนะคะ
แสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รางวัล
รองชนะเลิศอันดับ2กิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice คุณครู ได้แก่ ว่าที่ร้อยตรีวิวัฒน์ค่ามาก ครูโรงเรียนบ้านเขื่อนเขื่อนศึกษาคาร
มีการจับมือกันด้วยนะฮะสองคนด้านล่างครับเริ่มจับมือกันแล้วครับ
สพปมหาสารคามเขต3ค่ะ
ใครจะเป็นคนได้มงไปนะและก็รองนะ มาดูว่าสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีครับสำหรับรางวัลชนะเลิศรางวัลนี้ ขอแสดงความยินดีกับทุกๆรางวัลนะครับ
ค่ะ
รางวัลชนะเลิศครับ
รางวัลชนะเลิศกิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice ครู ได้แก่
ลุ้นครับว่าสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรี
นายเกรียงไกรนรินทร์ครูโรงเรียนวังสามหมอวิทยาคารสพม.อุดรธานีค่ะ
สุภาพบุรุษครับ ยินดีด้วยนะครับคุณครูครับ ชื่อผลงานอะไรครับ
ค่ะชื่อผลงาน KWS Model ประวัติศาสตร์สร้างสุขสังคมสร้างสรรค์ด้วยวิถีสุจริตค่ะ
สุดยอดมากนะครับชื่อก็อลังการแล้ว
ค่ะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะได้แก่นางสาวปัทมาพรพูลสมบัติครูโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาไสยสพปกาฬสินธุ์เขต1ค่ะ
ยินดีด้วยกาฬสินธุ์เขต1ครับ เป็นกิจกรรมที่2แล้ว
ต่อไปถ่ายภาพรวมนะคะขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนเชิญครับเรียนเชิญคณะกรรมการตัดสินด้วยครับ
ค่ะเรียนเชิญคณะกรรมการตัดสินถอดบทเรียน Best Practice คุณครูนะคะ ร่วมถ่ายภาพกับผู้ได้รับรางวัลค่ะ
ครูนะครับจากครูนี้ผ่านไปเป็นผู้บริหารนะครับอันนี้เป็นคุณครูครับ คุณครูสุจริตจะหน้าตาหล่อเท่ทุกท่านแบบนี้แหละครับ สดใสนะครับ smart ดูดี เป็นชมนะครับกับทั้ง5ท่านนะครับขอบคุณทางคณะกรรมการด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับเรียนเชิญท่านประธานพักผ่อนทางด้านล่างครับ